พ่อสมชายพารวยนะครับ อันนี้ต้นนั่นนะครับ ต้นเอ่อ เลมอนครับเลมอนครับนี่ มีสามต้นนะครับ อันนี้ต้นผมปลูกเองนะครับ พ่อสมชายพารวยปลูกเองนะครับนี่ เลมอนนะครับเลมอนนะครับ ไม่ใช่มะนาวนะไม่ใช่เป็นส้มนะครับเป็นเลมอนครับ ดูครับ เลมอนเลมอน <coughs> ขออนุญาตถ่ายไปลงคลิปด้วยนะครับ หน้าฝนนี่จะน้ำเต็มหมดเลยครับ หน้าฝนนี่ หน้าฝนจะมีน้ำ น้ำเต็มเลยครับ อันนี้หน้าแล้งจะเป็นอย่างนี้ครับ สิ่งที่ผมเคยมาอยู่นะครับ นี่ดู ดูกระท่อมนะครับ นะครับ ดูบรรยากาศเดิมๆโอเคนะครับ อยู่บรรยากาศเดิมๆนะครับ ตอนผมมาอยู่น้ำป่ายังอยู่นะครับเนี่ย ป่ายังอยู่อยู่หมดหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ เนี่ยนะครับ กระท่อมนี้นะครับ ผมเคยมาอยู่ครับ กระท่อมกระท่อมมาอยู่ช่วงนู้น สองของปีขึ้นหลังนะครับ นี่มันมาอยู่ ชุด สอนนะครับ ลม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  เป็นโครงการเกษตรเกษตร เกษตรแบบใหม่นะครับ แบบผสมผสานนะครับ ดงหัวกุดฟาร์มครับนี่ อันนี้ส้มเลมอนเลมอนนะครับเลมอน อันนี้ผมปลูกไว้ครับตั้งสองปีคืนหลังครับ ส้มเลมอนนะครับ เลมอนเลมอน ต้นนี้ก็ต้นมะค่าโมงนะครับ ต้นมะค่าโมงต้นเดียวนะครับ บรรยากาศเอามาดูนะครับ ดูระบบน้ำนะครับ ระบบนั้นแต่ระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ดูนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับทำ ไม่รู้ผมก็ไม่รู้แผ่นใหญ่ครับนี่ระบบน้ำมาดู มาดูระบบน้ำนะครับ อันนี้อ้อมนะครับเพื่อให้น้ำไหลลงนะครับน้ำ บ่อแค่จุด อันนี้ก็ยังใช้น้ำมันอยู่นะครับ เพราะว่า วันนั้นที่โอ้นี่ไม่ใช่น้ำมันครับมันต่อสายอยู่นี่ ต่อสายอยู่ครับนี่ ใช้สองระบบครับอันนี้ ระบบน้ำมันและระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ดงหัวกุดฟาร์มนะครับ พี่น้องเลย ดูครับบรรยากาศนะครับ ไม่ได้มาเป็นปีแล้วครับ แปลนเออเตือนนะครับ พี่น้องแต่ผมมาอยู่ตรงหกหกเลยนี่ ป่าเต็มเลยนี่แปลนนะครับแมคโครมาลุยแล้ว แมคโครมาลุยแล้วครับแมคโคร แมคโครแมคโครแมคโคร โอ้ดูนะครับนี่เห็นไหม ดูนี่ครับ กำลังทำไปทีเล็กทีละน้อยนะครับนี่ เป็นบ้านนะครับนี่ ทีเล็กทีละน้อยใช้ธรรมชาติที่หาได้ในนี้นะครับ ครับ ทางโน้นก็เป็นนั่นครับ <coughs> หอดูดาวครับ หอดูดาวนะครับ หอหอลมเย็น หอลมเย็นหอลมเย็นครับหอลมเย็น อยู่สายท่านติ๊กติ๊กอ่ะอีติ๊กอ่ะ โอ้นี่ครับอันนี้อันนั้นนะครับนี่ เขาเรียกอะไรนะ ตากบครับตากบตะขบนะครับตะขบนี่เห็นไหมตะขบนะครับนี่ตะขบนะครับนี่ อันนี้ตะขบนะครับ ตะขบบ้านผมมันบักตากบครับ <coughs> เพราะมันบักตากบด้วยนี่ ตากบตากบ ตากบตากบ พี่น้องตากบ กินได้เลยครับกินได้ โอ้ต้องคุมไว้ครับไม่งั้นไก่ครับ พี่น้องไก่ปลา ไก่ปลาพี่น้องไก่ปลา ไก่ปลาพี่น้อง งอคง งอคง งอคงงอคงโอ้งอคง อันนี้งอคงนะครับนี่ สวัสดีครับเออสวัสดีครับเออสวัสดีครับ งอคงงอคงเออหมอคงสวัสดีนะครับไม่ได้เจอกันนานจำกันได้เนาะ งอคงงอคงตื้อป้วยไก่ไปใส่ ว้า ตื้อป้วยไก่หมอคง เอาเหลือเท่านี้บ่ไก่ มันเหียน้ำปลาหมดหรือบ่
ไปสุดหลายสุดแล้วน้ำปลา
เออเพราะว่าเขาอยู่น้ำปลาเนาะ อันนี้ไก่ป่านะครับนี่
มันออกบ้าน เป็นตัวผู้แล้วมันเกะกันมันก็ออกไปตัวใด้
โอ ตัวใดตัวใดเก่งเขาได้อยู่นี่
พาไก่แม่ไป
อืมพาไก่แม่ออกไปสร้างครอบครัวเหรอเจ๊
เบ้า
โอ้
สิบอย่างหมดเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็น <laughs>
แตงโม
อ่า
แตงกวาบักทั่วบักแปบ บักทั่วผู้บักไป สามลงแต่ละขุมเลยหด
ฮะ เฮียเราบอกมากันกระทบโลก
ว่ามันยังอยู่แต่มันไม่ได้ตายดอก
แต่ว่ายังยังนั่นไม่ดูอันนี้หงอคงนะครับเนี่ย ว่าดีใจได้เจอนะดีใจนั่นหงอคงเนาะ มันไก่ป่าอันนั้นเขาไก่ยังอัน ไก่ตอกบ่
ก็เลยบังเกอร์ลบให้เห็นไหมบ่
ไทย
ก็น่าเกิดสงครามกันโดดลง
เออเห็นอยู่
บังเกอร์
เห็นหมดแล้วเจ้าเจ้าไล่ไล่สดยังไงผมว่าเข้าดอกผมไปเบิ่งย้อนหลัง <laughs> ขันเข้าไล่สดเลยเขาจะหู้นะ
บ่ได้เบิ่ง ก็บ่ได้ไล่ซ้อนเลยข่อยหยุดซะก่อนอยู่
แต่ของตัวตัวงนเดี๋ยวเบิ่งตลอดได้เนี่ยแต่ว่าบ่เบิ่งตอนไล่ไล่สดแล้วบ่เบิ่งดอก
บ้าว่าดิสมใจ
ฮะ
ข้าวอยู่บ่ให้จังได
เปล่าเนาะไปเลยเพราะว่า อืมมาเอาอีเตอร์เลยนะ
ว่าสิเอา ตัดลักหัวไว้ว่าสิเอาหัวไปล้อมที่ทางหน้า
เพราะว่ามาอีเตอร์ไปก็สิไปเฮ็ดนั่นเพราะมีหลายอย่างอยู่
คนมันเข้ามาหลาย
ก็บ่ต้องหัวก็ฟังหลักหัว
ว่าเนี่ยเช้าสามสิบประมาณแหกบึ้มๆเนี่ย
ว่าว่าแล้ว
ว่าเนี่ยหมู่บักตุ้ยว่าแหกโค้ง
<laughs> ตุ้ยได้
ตักวับวับตรงสะกดเนาะ
ตุ้ยได้เลยนี่
ที่นั่งฤาษี
โอ้สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ พ่อสมชายพารวยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ